ทำไมชีวิตผมมันเป็นอย่างนี้ อะไรอ่ะ
ยาบ้า ลองไหม
สวัสดีครับพวกเรายาบ้าน่ารักยินดีรับใช้ครับผม
ถ้าลองพวกเราตอนนี้ชีวิตคุณจะสดชื่นมากๆเลย
ใช่แล้วชีวิตคุณจะไม่มีวันโดดเดี่ยวจะมีแต่ความสุขทุกวันเลย
พร้อม
ใครวะ
สติ
<laughs> สติสตืออะไรและสาระ
ยาบ้าเป็นสารเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งออกฤทธิ์โดยการกระตุ้นประสาททำให้ร่างกายตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาลดความอยากอาหารมีเพิ่มความดันโลหิตสูงหัวใจเต้นผิดจังหวะ
กระตุ้นกระเตื้นอะไรพวกเรานี่แข็งแรงไม่มีง่วงแรงไม่มีตกของแท้ของแท้
เสพเกินขนาดเดี๋ยวก็หลอนควบคุมตัวเองไม่อยู่
มึงว่าไงนะจะทำร้ายใครนะ
ทำร้ายคนใกล้ตัว
มึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอมึงจะเอาไม่เอามึงจะเอาไม่เอามึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอมึงจะเอาไม่เอา
เห็นแบบนี้แล้วก็ยังอยากลองอีกเหรอ มีสติ เลิกได้ เลิกเหอะ How to say no to ยาบ้า